เหรียญรุ่นแรกปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เนื้ออัลปาก้า หลวงพ่ออ๊าตวัดโคกยาง จังหวัดบุรีรัมย์ ท่านเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อเพียร วัดถนนหัก สุดยอดเกจิของภาคอีสานในยุคนั้น มีผู้คนและชาวบ้านให้ความเคารพและศรัทธา ทำให้เกียรติศัพท์ชื่อเสียงของหลวงพ่อเป็นที่รู้จัก ซึ่งเป็นเหรียญที่คณะศิษย์จากกรุงเทพมหานคร ที่เคารพและศรัทธาหลวงพ่ออ๊าต จัดสร้างและแกะบล็อก ปั๊มเหรียญมาถวายให้ท่านปลุกเสก เป็นเวลาหลายพรรษา จำนวน สามพัน เหรียญ แต่เหรียญเนื้ออัลปาก้า พอปลุกเสกเสร็จ หลวงพ่อก็เรียกลูกศิษย์ มานำกลับไปกรุงเทพมหานคร เพื่อไปแจกให้ญาติพี่น้องของคนกรุงเทพเกือบหมด คนละแวกใกล้วัด หรือคนในพื้นที่จึงไม่ค่อยได้พบเห็น พระเนื้ออัลปาก้าสักเท่าไหร่ ปัจจุบันกลายเป็นเหรียญที่หายากแล้ว